สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สามหลังที่เราจะไปดูกันนะคะ ไปดูบ้านอีกแล้วทุกคน แค่คิดก็เหนื่อยแล้วนะคะทุกคนคือรอบนี้ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะไปกันนะคะทุกคนไปจ้า อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงนะคะ ตอนนี้รอรอเขาเปิดบ้านเนาะก็ถ้าเกิดชอบหลังนี้ก็คือ ก็คืออาจจะแบบว่าคุยกับ พนักงานเลยอะไรเงี้ยว่าจะซื้อนะคะทุกคนก็คือตอนนี้เราได้เงิน จากเจ้าของบ้าน บ้านเก่าที่เราขายนะคะ ก็ตอนนี้เราก็คือแบบ ค่อนข้างที่จะแบบว่ามั่นคงนิดนึงกล้าแบบกล้าต่อกล้าพูดอะไรอย่างงี้เนาะก็ตอนนี้เราก็รอเปิดบ้านนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูว่าชอบหรือไม่ชอบยังไง เดี๋ยวมาอัปเดตนะคะทุกคน อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็ออกจากบ้านที่เราไปดูแล้วนะคะทุกคนเราก็ อ่า offer ไปแล้วด้วยแล้วก็นั่นแหละเราก็รอผลนะคะว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะทุกคนหลังนี้ก็ หวังว่าจะได้เนาะก็ไม่ได้แบบไม่ได้พิเศษอะไรมากมายก็คือแบบเป็นบ้านสองชั้นนะคะทุกคนแล้วก็มีเนื้อที่แบบเกือบ เอ่อเนื้อที่เท่าไหร่วะเจ็ดร้อยกว่านะเกือบแปดร้อยนะคะแล้วก็ตรงตามที่เราตามหามี อ่าที่จอดรถสองที่แล้วก็มีอ่า มีเอ่ออีกที่หนึ่งแบบเป็นหลังคาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็อ่า นั่นแหละเนื้อที่เยอะสำหรับปลูกผักที่มอนตามหาเนาะเอาไว้ปลูกต้นมงต้นไม้อะไรอย่างงี้นะคะก็คือแบบครบตามที่เราต้องการเราก็เลยแบบเออเสนอราคาไปนะคะทุกคนถ้าเจ้าของบ้านเขาโอเคเราก็อาจจะได้หลังนี้เนาะทุกคนก็รอฟังดูนะคะก็นั่นแหละแต่ ไม่ได้ไม่สามารถแบบถ่ายรูปให้ทุกคนดูนะคะเอาไว้รอเป็นของตัวเองก่อนค่อยเดี๋ยวจะ Open House นะคะทุกคนก็นั่นแหละตอนนี้ก็คือ รอรอทางเจ้าของเขาตอบตกลงราคาไหมหรือเขาจะเสนอเพิ่มขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะทุกคนนั่นแหละสำหรับ คลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้แหละทุกคนก็ได้หลังที่ถูกใจนะคะก็เป็นหลังแบบทั่วๆไปธรรมดาอะไรอย่างนี้เนาะถ้ามีโอกาสก็คงจะเปิดบ้านให้ทุกคนดูนะคะแต่ถ้าถ้าไม่ได้จริงๆก็คงจะพามาใหม่อะไรอย่างเงี้ยวนอีกรอบนึงนะคะทุกคนนั่นแหละสำหรับคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปนั้นนะคะสำหรับที่ไปดูบ้านมาหลายๆหลายๆคลิปที่เรียงกันนะคะทุกคนสำหรับเอ่อใครที่เข้ามาดูใหม่ก็นั่นแหละค่ะสองช่องทางนี้เลยนะคะติดตามกันได้แล้วก็ อ่า subscribe กันไว้ได้นะคะเพราะว่า อ่ามาบ้างไม่มาบ้างนะคะแล้วแต่อารมณ์คนทำเนาะทุกคนบางทีก็แบบไม่มีอารมณ์แบบอยากทำอะไรอย่างงี้เนาะก็นั่นแหละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย